บางคนเขากลัวบอกเฮ้ยน้ำหอมอย่างนี้มันเป็นแบบว่าคาถาไม่ดีหรือเปล่าใช้แล้วมันจะส่งผลไม่ดีหรือเปล่าครับ
เป็นใสขาว
ครับ
เป็นการบวงสรวงเป็นการขอพลังงานจากครูบาอาจารย์ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันไพล
อ่า
ไม่มีส่วนผสมของซากศพใดทั้งสิ้นเป็นอานุภาพของชีวจิตต้องเก็บดอกว่านมาดองไว้จนกว่าดอกว่านไม่เน่าใช้เวลาสะสมดอกว่านอยู่สี่ปีถึงไม่เน่า
สี่ปีเลยฮะ
แล้วจะมีนางฟ้าพวกหนึ่งชื่อนางตัณหานางราคะนางอรดีเข้ามาสวดเว้นไว้เฉพาะคนตายกับพระอรหันต์นอกนั้นต้องหลงรักทั้งหมด
โอ้ยต้องหลงรักทั้งหมดซึ่งเห็นบอกว่ารอบนี้ก็มีจำนวนจำกัดด้วย
ใช่ครับ
เพราะอะไรเราถึงต้องจำกัดจำนวนครับอาจารย์
เพราะเสี่ยงทายได้เท่านั้น
อ๋อเสี่ยงทายได้เท่านั้น
เสี่ยงทายได้เท่านี้ก็ต้องทำทำเสี่ยงทาย
อ่ะฮะ
จะลงทุนเยอะขนาดไหนก็ช่างถ้าครูว่าเท่านี้ก็เท่านี้
อ่ะฮะใครเหมาะที่จะใช้น้ำหอมวันนี้บ้างครับอาจารย์
ทุกๆคนเว้นไว้แต่สมณะเพศ
อ่ะฮะ
หรือผู้ที่มีศีลแปดแล้วเพราะว่า
อ่ะฮะ
มันเป็นสิ่งที่ผิดศีลอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ควรใช้แต่คนไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย
อ่ะฮะ
ทอมดี้กระเทย
อ่ะฮะ
ใช้ได้หมด
ใช้ได้หมด
ใช้ได้หมด